ก็สวัสดีครับอยู่กับผมอ่างเปาเล่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ อ่างเปาไม่ไหวนะ นี่นะ ชื่อผม จริงๆช่องผมชื่อว่าอ่างเปาเล่นเองนะ อยู่กับผมนะ วันนี้ก็ จะมาเล่นซีซีนะครับ ก็เราจะมา รับของกันหน่อยเมื่อกี้เพิ่งเล่นมา ถ้าเขาปั้นอันดูอยู่ ก็ขอกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งติ้งติ้ง แล้วก็ แล้วก็ดูแล้วก็คอมเมนต์ว่า อ่างเปาเล่นเองครับ พิมพ์ว่าอะไรก็ได้ ที่คุณอยากได้ แต่อย่าดราม่านะ ผมขึ้นแดงแล้วนะ นี่แดงสองดาวนะ เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้ เราก็จะมาดูกันเลยว่าเราจะได้ขึ้น heroic ไหมครับ heroic มันไม่ใช่แดงนะครับ มันคือ แดงแดงอะ แดงแดงที่มัน แดงใหญ่นั่นแหละ แดงใหญ่นะครับ นี่ชุดนี้เหมือนผมเลย
ถึงเวลาลุยแล้ว
นี่นะ เขาบอกว่ากระโดดพุ่งแล้วจะไกล ไม่เห็นไกลเลย ตอนนี้หาไม่เจอครับ อืมอยู่ข้างบนหลังคา ตัวหนึ่งครับ ตาย ก็ไหนชุบได้ ก็ไหนชุบได้
ขอบคุณนะ
<laughs> ออกไม่ได้ครับ
Triple kill.
อืมใครเก็บ อันนี้นี่ นี่นี่ เออไม่ไหว ผมคิดว่าตอนนี้คิดว่าไม่ไหว ใครที่อยากหนึ่งหนึ่งกับผมก็ มาได้เลย คอมเมนต์ ก็พิมพ์คำว่าอังเปาไม่ไหวนะ
ขอของหน่อย
ผมก็จะเจอแรงผมนะ ผมอยู่แคนวันล่าครับ
กำลังไปที่จุดเสบียง
ผมเพิ่ง ออกจากแคนอื่นมา เข้าแคน อิดนะครับ อิดนะอย่างนี้ว่าอิด เยอะเนี่ยอยู่ที่ค่ายรุ่นใหญ่ก็ หลักแสน
First
ไหน ข้างหน้าเรามีตัวนะ นั่น หมอนี่เก่งหมอนี่เก่งหมอนี่นักแข่งหมอนี่นักแข่ง หมอนี่นักแข่ง กูนักแข่งว่า เจอนักแข่งครับ ใส่ชุดนักแข่งแบบนี้ เติมเป็นหลักล้านเลย กว่าจะได้ ชุดนักแข่ง อย่างนี้นะ นี่นี่ เติมเป็นหลักล้านเลย ผมไม่ได้โม้นะ มันเติมมันหลักล้านอะ หลักล้านก็ไม่หลักแสนอะนั่นแหละ เพื่อนผมจะรอดหรือไม่ ต้องรอดดิวะ เบอร์สี่ออก เบอร์สี่ออกว่ะ โอ้โห บอกแล้ว ตอนนี้แพ้ ยับ อืม นะ
ขอของหน่อย
ไม่ดีกว่า อืม เอ้ย โอ้ ไม่น่าคิดเลยนะ ยาว หลัง นั่นไงผมว่าแล้ว แพ้ อืม มาแล้ว โอ้ทำไมผมเปิดคลิปไม่สามศูนย์แล้วอ่ะ ดูเขาสาม มันแพ้ง่ายอย่างวะ เฮ้ยโดน
ขอบคุณนะ
จะตายไหมนะ ฮะ ยิงไปตั้งหลายเม็ดแล้วไม่ไม่ตาย เหลือเบอร์สองคนเดียว โอ้ แพ้ อุตส่าห์ มาเล่นเกมนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ